สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ มโหนกนักเล่าข่าวครับ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยใจนะครับเพื่อนก็ มีเรื่องมาเล่านะ มันอดไม่ได้ฮะที่ จะพูด ซ้ำๆซากๆเหมือนพายเรือในอ่างพายเรือในอ่างนะฮะ บ้านเราเมืองเราประเทศกูมีมันก็ป่วยฮะผมว่าป่วยหนักมากฮะ ต้องได้รับการรื้อ บ้านนี้ปวกมันกินนะปวกมันกิน ต้องรื้อนะเผลอๆต้องทุบสร้างใหม่อ่ะ มันซ่อมไม่ไหวฮะซ่อมไม่ไหวเมื่อวานนี้ก็ตามคาดนะ ไอ้นายขออนุญาตเอ่ยนามนะจริงๆไม่อยากเอ่ยนามพวกคนพวกนี้หรอก นายธีรยุทธ์ นายเรืองไกรก็ไปยื่นละยื่นยุบพรรคตามคาดยุบพรรคก้าวไกลนะ ครับรวมทั้งนายสนธยาด้วย คือพวกนักร้องพวกนี้คนพวกนี้เนี่ยนะ เขาก็ ประมาณนั้นอ่ะเป็น ไม่รู้นะเป็นหน้าที่เขาหรือเปล่านะ ไปร้องละยุบพรรคแน่นอนก็คงไม่รอดนะ แล้วก็ยื่น 44 สสก้าวไกลปปช.ผิดจริยธรรม นะครับก็คงโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองอ่ะ44 คนนะ โดนแน่ฮะไม่รอดหรอกยังไงก็ไม่รอด 1,000,000%แล้วก็มี พลาดไม่ได้นายเต้ 007มงคลกิจนะ กลัวน้อยหน้า ไปฟ้อง อธิบดีกรมตำรวจเลยนะ ฟ้องผบ.กรมตำรวจเลย ข้อหากบฏ พรรคก้าวไกล ล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยเป็นกบฏ ถ้าเกิดว่า ตำรวจไม่เอาเรื่องผบ.ตร.ไม่เอาเรื่องเนี่ย ก็ต้องผิดมาตรา157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ถ้าคุณไม่เอาข้อหากบฏเพราะว่าศาลเขาตัดสินแล้วนี่ ว่าเป็นล้มล้างการปกครองเพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี่ยเป็นกบฏ เป็นกบฏหมด ถ้าเกิดว่าตำรวจไม่เอาเรื่องเนี่ยผิดมาตรา157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดนอีก นี่แหละครับคือประเทศกูมีนะประเทศกูมีผู้มีอำนาจนะผมว่านะ ก็มี คุณสรยุทธ์ขออนุญาตเอ่ยนามถามหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะเมื่อวานนะผมดูแล้วผมก็ซึมๆเหมือนกันนะ จริงๆไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้หรอกมันเป็นเรื่องของเขาเรื่องการเมืองมันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ว่าเราอยู่ในประเทศนี้นะครับเราอยู่ในประเทศนี้ เราก็ต้องสนใจบ้างนะฮะเพราะว่า สสทุกคนทุกพรรคเนี่ย ไม่ว่าเราจะเลือกพรรคไหนนะ แม้ว่าผมไม่ได้อยู่พรรคนี้ก็ตามนะ แต่นกมีขนคนมีเพื่อนผมไม่มีเพื่อนเยอะแยะอยู่พรรคนี้นะมันก็โทรคุยกันประจำอ่ะโทรปรับทุกข์ปรับสุขกันประจำอ่ะก็ให้กำลังใจกัน เอาง่ายๆว่า เมื่อวานเนี่ยหัวหน้าพรรคก็บอกว่า เราไม่หดหู่ เราไม่กลัวหรอก ยุบก็ยุบไป อย่างธนาธรพูดก็แค่ยักไหล ยุบก็ยุบไปยักไหลแค่นี้เอง รุ่นนี้โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองยกพวงก็มีรุ่นใหม่เจน3ขึ้นมาอีกอย่างคุณไอติมเนี่ยคุณไอติมนี่รอดเนี่ยแล้วก็มีรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกรุ่น3เขาก็มีเขารออยู่แล้วเขาไม่โง่หรอกเขาเตรียมไว้หมดแหละ ก็มีรุ่น3ถ้ารุ่น3ไปก็รุ่น4มี เขาทำงานเป็นระบบนะที่ผมดูมาเนี่ยเขาไม่ธรรมดาแล้วก็ตอนนี้ก็ลงพื้นที่แล้วไม่สนใจละยุบก็ยุบไป ลงพื้นที่หาเสียง หา ประชาชน ก็บอกว่าเมื่อวานหัวหน้าพรรคเขาบอกว่าไหนๆเล่าก็เล่าบอกว่า เราไม่หวาดกลัวหรอก เขาอะหวาดกลัวผู้มีอำนาจหวาดกลัวกับความเปลี่ยนแปลงนะครับ โลกนี้มันไม่กลมไงโลกนี้มันแบนไง ประมาณพูดผมชอบได้แกพูดแล้วแกก็ร้องเพลงเมื่อวาน อะไรอ่ะเพลงอย่าหยุดยั้งโอ้โหร้องจนจบเลยนะฟังแล้วผมก็ซึมๆเหมือนกันนะ ผมจริงๆผมเป็นคนเซนซิทีฟนะ ฟังแล้วซึมเหมือนกันอย่าหยุดยั้ง เอาง่ายว่า กระท้อนครับยิ่งทุบยิ่งหวาน ระฆังยิ่งตียิ่งเสียงดัง นะครับยิ่งตียิ่งตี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 มันยิ่งเสียงดังเสียงดังอ่ะตอนนี้ดังทั่วโลก ไม่เฉพาะในประเทศไทยครับไปดูสำนักข่าวทั่วโลกนำเสนอ ตอนนี้นะผมว่า ไม่รู้จะเอาหัวไปมุดไหนละคนไทยเนี่ยแม่งประเทศกูมีเนี่ยแม่งโอ้โห ไม่อยากพูดคำหยาบอ่ะ โคตรเหี้ยเลย เอาง่ายว่า ประเทศกูมีฮะมึงกับกูอ่ะต้องอยู่มันให้ได้นะ เพราะว่า อย่างที่บอกอ่ะผู้มีอำนาจเนี่ยเขากลัวมากกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวการเปลี่ยนแปลงก็ต้องสกัดก่อนนะ ยุบไปละรีบยุบไปแล้วกัน ยุบไปแล้วกัน แล้วก็เมื่อวานก็เห็นแวบๆว่าเห็น มี นักจิตรกรรมมาน้องๆอ่ะน้องแบมน้องตะวันเลยใช่ไหม ก็ไปเอาโซ่เอาตวนไปพันตัวเองหมดก็ไปทำกิจกรรมบอกว่า ร้องศาลไคฟงปาวุจิ้น ให้ตัดสินประหารชีวิตหนู2คนเลย ประหารชีวิตเลยเพราะว่า ต้นเหตุเป็นเพราะหนู ทำให้เกิดความวุ่นวายในประเทศนี้ทำให้เกิดการล้มล้างการปกครอง ประมาณนั้นน้องมันก็พูดในกิจกรรมนั้นมันก็พูดเบาๆไปเดี๋ยวผมก็ว่าน่าสนใจนะไอเด็กรุ่นใหม่นี่มันคิดเนี่ย มันคิดมันล้ำไหม มันบอกว่าประหารมันยอมตายเลยสองคนนี้เอามันไปประหารซะ แล้วก็ปล่อยเหอะไอ้พวกที่ติดคุกอยู่เนี่ยปล่อยนิรโทษกรรมมาซะ มันยอมตายสองคนนี้เด็กสองคนบอกมันยอมตาย ร้องศาลไคฟงแล้วศาลไคฟงมีที่ไหนแล้วครับ <laughs> ปาบุญจินมีที่ไหนแล้วครับก็เป็นกิจกรรมที่ผมดูแล้วมันก็โอเคนะใช้ได้เลยครีเอทีฟดีนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้นักโทษผู้ต้องขังคดี112เต็มคุกไปหมด ไม่ให้ประกันตัวก็ติดคุกอย่างอานนท์นำผ้าทนายอานนท์เนี่ยผมรู้จักดีก็เป็นน้องๆผมเนี่ยก็ติดคุกอยู่ตอนนี้ ลูกเขาก็ยังเล็กอยู่นะก็ยังไม่มีเวลามาดูแลลูกก็ติดคุกอยู่นะครับเอาไงว่า ไม่ให้ประกันตัวนะคดีนี้ติดคุกกันหมดนะฮะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะพูดไปเยอะแล้วพูดไปมันก็เหมือนพายเรือในอ่างประเทศเนี้ยประเทศกูมีเนี่ยนะ เล่าไปเยอะแล้ว ก็ให้กำลังใจกับทุกฝ่ายฮะฝ่ายแต่ว่าเห็นเมื่อวานเห็นคุณตู่จตุพรมาพูดผมว่าน่าสนใจนะ ถ้าจะยุบพรรคก้าวไกลน่ะ มันต้องยุบอีกตั้งหลายพรรคที่ดึงสถาบัน มาเล่นมาหวนสถาบันเนี่ย อย่างขออนุญาตเอ่ยนามนะอย่างพรรคไทยภักดีแล้วก็เอาสถาบันมาเล่น นู่นนี่นั่นดึงมาเลยเป็นเอาง่ายว่าไปที่ไหนเนี่ย รูปเต็มเวทีอ่ะรูปสถาบันอ่ะแล้วก็โยงมาเล่นนี่ แล้วก็ มีหลายพรรคนะที่พูด รวมทั้งพรรคที่เป็นรัฐบาลทุกวันนี้ด้วยก็พูดถึงสถาบันนะก็หมายว่ามีหลายพรรคไงที่พูดไงที่โยงใยสถาบันไงแล้วทำไมไม่ผิดนะ ทำไมผิดเฉพาะก้าวไกลอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างนะนี่ ผมพูดในฐานะนักข่าวแล้วก็นำเสนอ เชื่อไม่เชื่อก็ใช้วิจารณญาณในการฟังนะฮะ ไม่ต้องเชื่อผมหรอก ผมไม่ได้สอนใครไม่ได้บอกใครด้วยผมสอนตัวเองเนี่ย ไม่มีสิทธิ์จะไปสอนใครหรอกนะฮะ แค่เล่า นักเล่าข่าวเล่าให้ฟังนะครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่ากูมันจะบาปแค่นั้นเองเพราะว่าเมื่อวานอาจารย์เดชาพูดผมก็โอ้โหชุกกู้ชุกกู้ผมก็ชอบอย่างนั้นแกพูดตรงไปตรงมามากเลย พูดไม่ได้ ตอนนี้น่ะ มึงกับกูเนี่ย เพื่อนกับผมเนี่ยไปพูดกับหมาแล้วกัน มีหมาตัวหนึ่งนะไปนั่งคุยกับหมาก็แล้วปรับทุกข์ปรับสุขกับหมาแล้วกันอย่าไปพูดกับคนอื่น เดี๋ยวจะหมิ่น เดี๋ยวจะโดนคดีเดี๋ยวจะติดคุกโดนปรับ 50,000 ข้อหาวิจารณ์ศาลวิจารณ์ คำตัดสินนู่นไม่ได้มึงอะต้องไปคุยกับหมาเอาหมามานั่งแล้วเอาแมวก็ได้ใครมีแมวมานั่งแล้วก็คุยกับมัน วิจารณ์มันคุยกับมันสองคนเนี่ย มันก็คงนั่งฟังอะนะหมานะประมาณนั้นนะก็ โอเคครับมีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าครับอันนี้ก็คือควันหลงไงควันหลงแล้วหลงแล้วหลงอีกนะ เพราะว่าเนี่ยตอนนี้นายเต้พระราม7ก็ไปฟ้องผบ.ตร.ว่าให้เอาผิดในฐานกบฏละ ถ้าผบ.ตร.ไม่เอาผิดก็ต้องผิดมาตรา157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เฮ้ยเขากบฏแล้วนี่ว่า แล้วทีพวกยึดอำนาจเนี่ยไม่กบฏใช่ไหมยึดอำนาจการปกครองอ่ะ ไม่กบฏแถมมีนิรโทษกรรมตัวเองอีก คณะรัฐประหารเพื่อน ครั้งใดก็ทำนิรโทษกรรมตัวเองหมดแต่ว่าประชาชนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ นะครับเห็นเมื่อวานก็มีประชาชนไปร้องที่พรรคเพื่อไทยนะ เรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยนะก็ไปตามข่าวแล้วกันผม ขี้เกียจพูดเจ็บคอว่ะ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวสวัสดีครับบุญรักษาครับบุญรักษาครับ คิดดีครับคอมเมนต์หน่อย